สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ ก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆ มาประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกต่อคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ช่วงแรกกันก่อนค่ะ ช่วงสาระน่ารู้นะคะ ไปดูกันที่สาระแรกกันก่อนค่ะ ไปกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของคุณพานุพลรักแต่งามรายงานมานะคะ ว่าทางด้านของนายสมหมายปัทมคันธินค่ะ เจ้าของลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนในสหรัฐอเมริกานะคะ ได้รับมอบหมายจากนายสมโพธแสงเดือนฉาย ที่ชนะคดีเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนนอกประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะ ได้เปิดแถลงข่าวการสร้างภาพยนตร์อุลตร้าแมนชุดใหม่ในสหรัฐอเมริกาอีกครั้งค่ะ ที่ไทยแลนด์พลาซ่านครลอสแองเจลิสนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการโชว์สินค้าอุลตร้าแมนค่ะ ที่กำลังจะวางตลาดในห้างวอลมาร์ททั่วสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆนะคะ เรามาต่อกันที่สาระที่ 2 ค่ะ ไปกันที่ประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ทางด้านของคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมารีค่ะ ก็ยังมีรายงานจากแอฟริกาใต้นะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมพาเราไปเที่ยวที่เทบินเมลเทนนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทางธรรมชาติกลางเมืองแคปทาวน์นะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ จะมหัศจรรย์แล้วก็สวยงามขนาดไหนไปติดตามชมกันได้ค่ะ ช่วงต่อไปนะคะคุณผู้ชมพบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับคุณสุภาพรมาร์คนะคะเป็น Travel Agency ที่เมืองนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้คุณพี่เล่าว่าความเป็นมาที่มาอยู่ที่เนี่ยค่ะมาอยู่กี่ปีแล้วคะ
มาอยู่ที่นี่ก็เกือบประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ 19 ปี
ค่ะ
20 ปีแล้วอะค่ะ
ค่ะแล้วตอนแรกเรามาทำอะไรก่อนนะคะที่เนี่ยค่ะ
นะคะ ก็ตอนแรกนี่ทำ งานทั่วไปค่ะรับจ้างทั่วไปอะนะคะเพราะว่าเราก็ยังไม่มีความรู้ภาษาก็ที่นี่ต้องสำคัญมากค่ะในเรื่องภาษานะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากจะให้คติอะไรสำหรับคนไทยที่ชมรายการอยู่ทั่วโลกค่ะว่าเราต้องขยันอดทนขนาดไหนคะว่าเราใช้ชีวิตในต่างแดน
การใช้ชีวิตในต่างแดนก็ไม่ใช่ว่าจะเรื่องง่ายนะคะต้องมีความอดทนนะคะตั้งใจทำงานตั้งใจจริงนะคะ
นี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะจากตัวแทน Travel Agent ที่เมืองเบอร์ลินนะคะที่กรุงเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมันค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ในชีวิตของเรานั้นมีเพื่อนอยู่3ประเภท 1. ปาปมิตรเพื่อนที่เป็นคนเลว 2. กัลยาณมิตรเพื่อนที่เป็นคนดี และ 3. พันธมิตรเพื่อนที่เป็นคนร่วมผลประโยชน์ ในบรรดาเพื่อน3ชนิดนี้ปาปมิตรคือเพื่อนชั่วอย่าคบ กัลยาณมิตรคือเพื่อนดีคบกันได้ ส่วนพันธมิตรเพื่อนเพราะว่ามีผลประโยชน์ลงกันสมกันคบกันชั่วครั้งชั่วคราวในบรรดาเพื่อน3ชนิดนี้หนูต้องประเมินว่าเพื่อนของหนู เป็นคนชนิดไหน ถ้าหนูคิดว่าเขาเป็นกัลยาณมิตร เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูไม่ชอบเพื่อน เช่นเพื่อนพูดไม่เพราะ เพื่อนไม่ชอบทำการบ้าน เพื่อนชอบเถียงพ่อเถียงแม่ไม่กตัญญูรู้คุณ ถ้าหนูคิดว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรของหนู หนูก็เป็นกัลยาณมิตรของเขาคือเป็นเพื่อนที่แท้จริงของกันและกัน หนูก็ต้องกล้าที่จะตักเตือนเพื่อน นักปราชญ์ท่านบอกว่าเพื่อนแท้ ก็คือคนที่กล้าเตือนซึ่งกันและกัน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านนงนุชเพชรรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ท่านเล่าว่าท่านมาประจำอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เดินทางมาถึงกรุงเบอร์ลินได้สักประมาณ7 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็มาถึงปีที่แล้วประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะ
อืมค่ะแล้วกิจกรรมที่ท่านทำที่ผ่านมาทราบว่ามีงานใหญ่เยอะมากเลย
คือเผอิญปีที่แล้วเป็นปีที่เราฉลองความสัมพันธ์ 150 ปี
ค่ะ
ระหว่างไทยกับเยอรมัน
ค่ะ
ก็มี เรียกว่าเป็นปีที่ มีกิจกรรมตั้งแต่การ เดินทางมาเยือนไทยทานโทษค่ะเดินทางไปเยือนไทยของ
ค่ะ
ระดับสูงของเยอรมัน
ค่ะ
หลายคนเลยตั้งแต่รัฐมนตรีต่างประเทศเขาก็ไปประเทศไทย
อืม
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะคะก็เดินทางไปประเทศไทยเมื่อประมาณสักเดือนกันยา
ค่ะ
ที่ผ่านมา รัฐมนตรีคลังของเขาก็ไปรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเขาก็ไปประเทศไทย
ค่ะ
นั้นปีที่ผ่านมานี่เรามี นักการเมืองสมาชิกรัฐสภาเยอรมันหลายคนนะคะ
ค่ะ
เดินทางไปประเทศไทย รวมทั้งเน้นมาทำงานได้มาถึงกรุงเบอร์ลินได้สักเดือนกว่าก็ท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านก็เดินทาง
ค่ะ
มาเยอรมัน
เยือนอย่างเป็นค่ะ
เยือนอย่างเป็นทางการก็ 17 ปีแล้วค่ะที่เรายังไม่มีระดับนายกรัฐมนตรี
อ่า
มาเยือนเยอรมันเลยนะคะเพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่ท่านก็นำคณะมาก็มีรัฐมนตรีร่วมคณะมาอีกประมาณ
ค่ะ
5 ท่านนะคะรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีพลังงานรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
อืม
สี่ท่านแล้วก็รวมทั้งคณะนักธุรกิจอีกประมาณ
ค่ะ
รวมแล้วก็ 80 กว่าคน
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็เป็นงานใหญ่ที่ มีทั้ง การเข้าพบนายกรัฐมนตรีแองเจลา แมร์เคิล
ค่ะ
มีทั้งในเรื่องของ พบรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็รวมทั้ง การพบคณะนักธุรกิจเยอรมันคือทางหอการค้าเยอรมันเนี่ยร่วมกับทางสถานทูตก็ได้จัดงาน
ค่ะ
ที่จะจัดให้นักธุรกิจไทยที่ร่วมคณะมาเนี่ย
ค่ะ
ได้พบกับนักธุรกิจเยอรมันเพื่อเจรจาธุรกิจกันนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็มีงานเลี้ยงรับรองใหญ่เลยเพื่อจะฉลองความสัมพันธ์ 150 ปีในช่วงของการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรี ก็มีแขกผู้มีเกียรติของฝ่ายเยอรมันเนี่ย
อืม
มาร่วมเยอะเลยโดยเฉพาะ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยจากกระทรวงต่างประเทศรวมทั้ง สมาชิกรัฐสภาเยอรมันอีกประมาณ 7-8 คนนะคะนอกเหนือจากภาคธุรกิจภาคต่างๆกลุ่มที่เป็นมิตรของประเทศไทยในเยอรมันรวมๆแล้วนี่ประมาณ
อืม ค่ะ
300-400 กว่าคนนะคะ
โอ้โฮถือว่าเป็นงานใหญ่มากเลยค่ะ
ในช่วงนั้น ค่ะ
แล้วพบกับชุมชนไทยเลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้ท่านนายกก็ได้พบกับชุมชนไทยที่กรุงเบอร์ลินแล้วก็ที่มิวนิกด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของ ความสัมพันธ์ไทยเยอรมันในยุคใหม่นะคะ
ค่ะ
สถานทูตเองก็ได้ทำกิจกรรม ต่อเนื่องนะคะเพื่อจะ ขยายผล จากการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของระดับประชาชนกับประชาชนเพราะว่าเยอรมนีนี่เป็นประเทศที่มีชุมชนไทย หนาแน่นมากก็
เยอะ <chuckles>
ตัวเลขทางการนี่ 55,000 คนแต่เราคิดว่าอาจจะมากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทุกภาคส่วนของคนไทยในเยอรมันเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการฉลองความสัมพันธ์ 150 ปี ซึ่งงานต่างๆก็ไม่ได้จัดเฉพาะที่เบอร์ลินเท่านั้นก็กระจายไปแทบจะทุกเมืองใหญ่ๆนะคะ
อืม ค่ะ
การจัดกิจกรรมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยต่างๆที่มีนักเรียนไทยมีการสอน ไทยสตัดดี้
อืม
ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดสัมมนาแลกเปลี่ยนความเห็นทางวิชาการเพื่อจะเน้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้และการแลกเปลี่ยนความเห็นที่จะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ไทยเยอรมันเนี่ยมี ความก้าวหน้าแล้วก็ มีคุณภาพเนี่ยมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะจากพณท่านนงนุชเพชรรัตน์ค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะท่าน
ค่ะ
ค่ะลาท่านผู้ชมนะคะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
มาต่อกันที่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะ มาเริ่มกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ อยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินค่ะ ขอเชิญชาวไทยในเยอรมนีนะคะ สมัครเรียนดนตรีไทยค่ะ คิมแล้วก็ระนาดเอกนะคะ ที่อาคารวิลล่าสถานเอกอัครราชทูตค่ะ ก็สามารถไปสมัครกันได้ในวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 มีนาคมนะคะ จะมีการจัดสอนโดยอาจารย์สรีรัตนาจำนงเก่งค่ะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถลงชื่อสมัครเรียนกันได้นะคะ โทรไปได้ค่ะ 03079481101 นะคะ 03079481101 นะคะ ก็สามารถที่จะไปสมัครเรียนกันได้ค่ะ จากปฏิทินแรกเรามาต่อกันที่ปฏิทินที่ 2 นะคะ ไปกันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ วัดไทยออสเตรเลียธรรมาราม กรุงเวียนนานะคะ ได้มีการจัดงานประเพณีสงกรานต์ไทย จะจัดขึ้นในวันที่ 13 เมษายน 2556 นะคะ เริ่มกันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาค่ะ มีพิธีส่งน้ำเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระตาหารเพลทอดพระป่าสามัคคี การแสดงนาฏศิลป์ดนตรีไทย ประกวดนางสงกรานต์ธิดาช้างด้วยนะคะ แล้วก็จากนั้นในช่วงค่ำค่ะ ก็จะมีการแสดงวงดนตรีลูกอีสานลูกโฉมใหม่ด้วยนะคะ คุณผู้ชมเองที่มีเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ อยากจะให้เราได้มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกต่อ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ทางอีเมลของเรานะคะ thaioversea1@gmail.com ค่ะ นอกจากนี้ใครที่ไม่ได้ติดตามรับชมสดๆแบบนี้ก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีค่ะ ก็สามารถรับชมกันได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน